เธอ หรือว่าฉันตามโลกบ่ทัน สมัยซุมื้อนี้ มื้อนี้หลังจากที่ฉัน อั่น กลับเข้ามาในบ้านเนาะ กลับเข้าบ้านหลังจากไปกินอาหารดินเนอร์กับสามีเนาะ ครบรอบแต่งงาน ฉันก็ไปเจอ อั่น ผู้หนึ่งเพิ่นก็ไลฟ์สดเนาะ เพิ่นก็เป็น coaching โก เป็นโคชนี่ล่ะ สอนการครองรักครองเรือน อั่น เลาก็ครบรอบแต่งงานพอดีคือฉันนี่ล่ะ บัดนี้ เลาเปิดคอร์สสอนการครองรักครองเรือน ยิ่งอยู่ยิ่งรักสอนแบบส่วนตัว ในราคาเบาๆ เบาๆ ห้าหมื่นห้าพัน บาท ว่าซั้นแหม ฉัน ฉันได้ยินแล้วฉันตกใจ เอ๊ะ เขาสิสอนคือ คือมันเกิด เอ่อ คำถามในหัวตุ๊ดๆๆๆๆขึ้นมา อุ๊ย เขาสิสอนแบบใด เฮ้ย มันมีเทคนิคหยัง อั่น การครองรักครองเรือนนี่มันมีหลายแบบหลายสไตล์ คันคิดแบบ อั่น ดาร์กๆแหน่ก็ อุ๊ย สอน วิ่งกิ้งวิ่งกิ้ง swimming บ่ <laughs> หรือว่า เฮ้ย สอนแบบไหน สอน อั่น ให้ใจเย็นบ่ ฮึ ฮึสอนแบบใด สอน อั่น การนอนต้องนอนท่าใด ฮึอิหยัง เฮ้ย ฉันคิดลามกอีหลีเดะ ฉันคิดไปลักษณะนั้น <laughs> เพราะว่าคอร์สมัน ห้าหมื่นห้าพัน เธอ อั่น ไผอยากไปเสียก็เสียโลดเด้อ คันทาง ทางนี้บ่เด้อ เพราะว่าเงินหายากยาก ข้อย อั่น เป็นเมียฝรั่งกรรมกรเด้อ ผัวข้อยก็ปลดเกษียณแล้ว ตอนนี้ก็หาเลี้ยงผัวเนาะ อั่น เฮ็ดงานโรงงาน เป็นสาวโรงงานเนาะ อั่น ก็สั่วสิได้บาทหนึ่งสลึงหนึ่ง น้ำ เลือดตาแทบกระเด็นย่างจนขาโป่งเบิด แล้วบัดนี้พอได้เงินเดือนออกมา ก็ต้องแบ่งเป็นค่าใช้จ่าย แล้วก็ส่งไปให้ลูกให้หลานอยู่เมืองไทยอีกเนาะ โอ๊ย จะแม่น โอ้ ข้อย ข้อย ข้อยนี่ อั่น บ่มีเสียเงินให้ผู้ใดเด้อ สิบอกให้เรื่องแบบนี้ คันผู้ใดสนใจเนาะ ก็ติดต่อไปได้เลยเด้อ อั่น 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 ดังดังดัง เพิ่นดัง เพิ่นดังเนาะ ไป ไป ไปจัดเลย แต่ว่าข้อยบ่เอาดอกเงิน ห้าหมื่นห้าพัน เฮ้ย เงินครึ่งแสนว่ามีแม่สู กูเสียดายเงิน เอ๊ะ หรือว่าข้อยสิเปิด อั่น การครองรักครองเรือนวะ อั่น ข้อยก็แต่งงานกับฝรั่งมาโดนเติบแล้วเดะ บ่เคยทะเลาะกันเลย บ่เคยมีมื้อใดที่จะทะเลาะกันเลย มีแต่หัวม่วนฮาผีบ้าทั้งผัวทั้งเมียเนาะ ไปละ บาย